สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน อี พี สาม นะครับ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือกลุ่มของหมวกฟางนะครับ ซึ่งนำโดยลูฟี่เนี่ย ได้พากันบุกเข้าไป เพื่อที่จะไปสู้กับคอกโคไดและก็ไปติดกับดักของคอกโคไดนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เลยมีซันจิคนเดียวที่ไม่ได้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นความหวังเดียวที่จะไปช่วย ในกลุ่มของลูฟี่ออกไป ฮ่า
กับดักก็แบบนี้แหละ อืม ช่วยไม่ได้เลยจริงๆ มันเป็นกับดัก
ที่เลี่ยงได้นะ แต่พวกนายวู่วามเองก็ใช่น่ะสิ
ไหนๆก็จะตายพร้อมกันอยู่แล้วสนิทกันไว้ไม่ดี หรอ
คอกโคได
โฮโฮ
หนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด
แค่ถูกต้องแล้ว หมอนี่เป็นหนึ่งใน เจ็ดเทพโจรสลัดงั้นเหรอ
มาสู้กันหน้าอย่ามัวแต่ หดหัวหน้าเจ็ดเทพโจรสลัด
อืม ใช่ไหม มิดอวันเดย์ ฉัน เออ แกเป็นใคร ฉันเหรอ ฉันคือ มิสเตอร์องค์ชาย
ออกไปแล้วพวกนายจะอึ้ง ใคร
นายก็จะเหวอ
ใครคือมิสเตอร์องชาย โอ้ปวดจะปวด น่าจะมีคนปัญญาอ่อนมาก่อกวนเราแน่ๆ และเจ้าของเสียงที่บอกว่าเป็นเจ้ามิสเตอร์องชายนั่นก็คือซันจินะครับ
ซันจิ
ซันจิ ได้ทันทีที่ได้ทราบข่าวจากชอปเปอร์ก็บุกมาที่เมืองของคอกโคไดนะครับ เพื่อที่จะหาทางช่วยพรรคพวกของเขาออกไป
No sir. No sir.
ก็แผนของเรานะครับก็คือ ชอปเปอร์
ละ เราอะครับจะไปทำให้เกิดจุดวุ่นวายทั้งทั้งหมด ห้าหกจุด แล้วพอพอโคไดออกมาเนี่ย เราค่อยให้ชอปเปอร์เนี่ยไปถ่วงเวลา จากนั้นเราก็เอาเวลาที่ชอปเปอร์ถ่วงเนี่ยไปช่วยพวกพ้องนะครับ
นี่ก็เป็นภารกิจนะครับ ก็คือจะให้ชบก็คือจะให้ เอ่อหกจุดเนี่ยเพื่อให้เกิดความสับสนในเมืองเกิดความวุ่นวายจนคอกโคไดรู้สึกว่าลูกน้องตัวเองที่จัดการไม่ได้ จนตัวเองเนี่ยต้องออกมาจัดการเอง
แต่ทาอาจิน
ซึ่ง
โทษทีนะ
แต่แผนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ซันจิเพราะว่าลูกน้องของคอกโคไดในเมืองเนี่ย
ก่อความวุ่นวายเสร็จแล้วหนึ่งจุด
มันเยอะมากเลยนะนี่คือเมืองของเขาเหมือนเป็นฐานทัพของเขาเลย เอาละ ฉันคอย support นายเองซันจิ
ทำ ทำ ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองคนเดียวก็น่าจะไหว ขั้นสุดยอด
ไหว ไหวแล้วทำไมวิ่งหนีหรอ
ใคร ถ้าเกิดว่าฉันเดินชนใครแกล้มนี่ นี่ ตาทาอาจิน รู้สิ ก็แบบ เป็นตัวไงล่ะ
โปรดทราบ โปรดทราบตอนนี้ได้เกิดเหตุวุ่นวายในเมืองของเรา
ไปตาย
ได้มีคนแปลกหน้าผมทองใส่แว่นบุกเข้ามา
สองจุด
รับทราบ เดี๋ยวเราจะส่งทหารมือดีออกไปจัดการ เรามาแล้ว เราคือกาดทั้งสามคน
กาเหรอ
เจ้า
ฉันไม่
เรามาแล้ว เราเจอตัวมันแล้ว มันกระโดดมาแล้ว ว้าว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 
<laughs> แต่เธออาจินเออ
ใครเรียกเรามาให้โดนตีนเนี่ย โอ้ ตอนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังโดน โดนตืบอยู่ตรงฝั่งปีกตะวันตก
แต่เธอ
มันกำลังไปทางปีกตะวันออกนะครับ มีหมาตัวหนึ่งวิ่งตามมัน ปล่อยลูกบอลสีเขียว มันกำลังทำร้ายคนในเมืองเรา โปรดทราบ โปรดส่งตำรวจออกมาจัดการที
ฮะ ที่นี่มันมีตำรวจด้วยงั้นเหรอ ตำรวจเหรอ เดี๋ยวโดนซัดหาฉันไปแหละ
มันวิ่งไปทางตะวันออกแล้วครับ หัวหน้า ฉันอยู่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่เห็นจะเก่งเลย เตะก็ไม่เห็นจะโดน นี่นะ อ้ว โดนแล้ว โอ้ เออ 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 โดนแล้ว โดน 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 โดนแล้ว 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 โอ้โอ้ หัวหน้าเป็นไงบ้างครับหัวหน้า เรียกกำลังเสริมด่วน สวัสดีเจ้านาย ตอนนี้เราชักจะต้านไม่ไหวแล้ว เจ้านายออกมาตบมันเองดีไหมครับ
ไม่หรอก ฉันมันคือแผนของฉันอีกแผนหนึ่งอะนะ เพราะ แต่ฉันเริ่มจะโกรธแล้วนะ
เดี๋ยว
ใครมันมาพังที่นี่เนี่ย
ใคร
วุ่นวายไปหมด ฉันจะต้องออกไปดูเองแล้วละมั้ง
เหมือนว่าจะเข้าแผนแล้วนะครับ ถ้าคอกโคไดออกมาจากหน้าหน้าคุกเนี่ย ก็จะเป็นทางสะดวกแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนๆเราออกมาได้นะครับ
เสร็จโจละ
เจ้านายครับ มันอยู่ที่ปีกตะวันออก หนึ่งจุดห้าทับสี่ เฉียงใต้ครับผม เอารู้แล้ว ฉันกำลังไป หัวหน้าครับ ตอนนี้พวกผมอยู่กำลังลุมพวกมันครับ รับรองว่ามัน เออ ไม่ต้องห่วงเลยครับเจ้านายเดี๋ยวผม
แต่เธออาจิน
โอ้ ผมเข้าโกแล้วครับเจ้านาย หนึ่งศูนย์ เจ้านายเมื่อไหร่จะมาสักทีแล้วเนี่ย
เข้าก็ไป ต่อ
ต้องบอกว่า ทำซันจิออกมาได้หล่อเลยนะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างเท่
ใช่
คือถ้าเป็นถ้าเป็นลูฟี่เนี่ยเวลา เวลาเขาจะมีพลังเป็นสีส้มรอบตัว แต่ซันจิ อ่าจะเป็นสีเขียว ก็สวยดีดูเข้ากับตัวเขาดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโซโลเนี่ยก็จะเป็น สีแดงใช่ไหม เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ที่อยู่รอบๆตัวเป็นสีเขียวๆอ่ะ
อืม คือเขาเรียกว่ายังไงนะคิดก็ ลืม อ๋อ โหมดสอง หมายถึงโหมดพิเศษอ่ะ เพราะเขาได้ฉันเจอนายแล้ว
นี่เจอแล้วซันจิไหนหนีฉันไม่พ้น นายเอา มันลนหาที่ตายเองแท้ๆนี่มันคือบ้านของฉัน
ฮ่าลืมไปฉันตั้งแผนไว้นี่นะ งั้นฉัน ขอเส้นนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยซันจิ นายต้องไปช่วยเพื่อนไม่ใช่เหรอ เขาก็ได้ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเตะให้มันกระเด็นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะรีบวิ่งไป เฮ้ย จะหนีไปไหน เฮ้ย เฮ้ย แกจะหนีไปไหน
ฉันจะไปทำแผนที่ฉันตั้งไว้นะเพื่อน
แกบอกฉัน ฉันก็รู้แผนของแกหมดอีกโง่ ฉันจะตามลากแกมา
ฉันไม่บอกหรอกฉันตั้งแผนอะไรไว้
ทหารสกัดมันไว้ สกัดมันไว้เร็ว พวกเรา
คิดว่าพวกแกจะสกัดฉันไว้ได้งั้นเหรอ เตรียมตัวเข้าโกไปซะ
ตามจับมันมา ใครเห็นมันบ้าง ตอนนี้มันอยู่ไหน เจ้านายครับ เจ้านายครับ
ไปเข้าโกซะ
เห็นแวบๆ ผมว่ามันน่าจะวิ่งไปแถว แถว แถวคุกครับ เจ้านาย
อืมเข้าแผนเป๊ะเลย มิสเตอร์ทรี ไปจัด ไปดักรอจัดการมันซะ ทุกคนจะรอดแล้วแหละ อืมศรัทธาอาจิน
ต้องหาทางเข้าคุกใต้ดิน เพื่อนๆเราอยู่คุกใต้ดิน
อืม เฮ้ย
เมื่อกี้เจ้าหญิงอะไรนะ
นี่มันทาง
เจ้าหญิงคนเมื่อกี้
เจ้าหญิงวีวี
เจ้าหญิงวีวีนะครับ ก็ได้ออกมา อ่า เจ้าหญิงวีวีไม่ได้โดนจับไปด้วย เขาแค่พลัดหลง
ฉันเข้า วี ไอ พี แล้วกัน
แล้วตอนนี้ก็ ซันจิก็ได้บุกเข้ามาอย่างง่ายดายใต้คุกนี้มีแต่ลูกกระจอกอยู่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มันคือ
ฉัน อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เฮ้อ
มิสเตอร์ทรีงั้นเหรอ
ไม่มีทางที่นายจะผ่านฉันไปได้ง่ายๆหรอกซันจ
ไปิตายหรอก
skill ของฉันก็คือ skill การตั้งรับ ใครเตะฉันเยอะๆจะขาหักไปเอง ไม่เชื่อลองดู เห็นไหม เห็นไหม เพราะฉัน แรง ไม่เกรงใจใคร skill ของฉันตั้งรับให้นายเตะแล้วขานายจะบวมไปเอง ไม่เชื่อมันลองดู ว่าฉันแกร่ง ไม่เกรงใจใคร <laughs> มาเลย มาเลย
ตัดห
เออเออ แกล้งตายดีกว่า
ที่ตายดีกว่าเดี๋ยวเจ็บ
สำเร็จตอนนี้ทางโล่งแล้วครับ
เฮ้ลูฟี่ตื่นหน่อย อย่านอนตาขาวโพลนแบบนั้นไปสิ แล้วทำไมนายถึงช่วยฉันล่ะ ฉันก็ไม่ค่อยได้อยากจะช่วยนายเท่าไหร่อะนะ แต่ ฉันก็รู้สึกสนิทกับนายขึ้นมาทันที ตื่นแล้ว ตื่นได้สักท
หิวข้าวจังเลย
ี ว่าแต่ข้าวมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ไปซะ ไปกินหาข้าวกินซะ ที่นี่มันไม่น่าจะมีหรอกมั้ง
อืม เอาละพวกเรา กลับกันเถอะ
กลับไปหาข้าวกินกันเถอะ
อย่าให้ฉันเจอล่ะ ฉันกระตืบนายแน่ จบภารกิจนะครับ
อืม
และแล้วเพื่อนๆก็สามารถรอดอันตรายมาได้ด้วยการช่วยเหลือจากซันจินะครับ พบกันใน อี พี สี่ นะครับ เร็วๆน
นี้
ี้